โอ้ ปลา ฮะ <laughs> เนาะครับผม สวัสดีเนาะครับผม หว่าง 2-3 มื้อที่แล้ว พ่อลาวมาจุดต่อเนาะ <laughs> ลาวต่อยลงบ่หมด ว่าซั่นลาวว่า อยู่หม่องสวนนี่ล่ะ <laughs> เนาะ ค้านจักถาดล่ะ <laughs> มันมดกินลูกมันเบิดแล้วบ่ โอ้ เหลียวบ่เห็น พู้นอยู่สูงๆ พู้น ไหนต่อยลงมาเบิ่งเด้อ
นี่แหละมันคาเคียนนี่แหละ เคียนน้ำ
มันคาพอเลยต่อยลงมาเลยตก
เออ
<laughs> สาอาญาเลยวะติ
เออ ลง เอาปวด
ต่อยลงมาเบิ่งก่อน ถาดมันเหลือตั้งแต่เป็น 3 มื้อแล้วบ่
เออ เสียดาย
เอาลงบ่ทันได้เนาะครับผม ยังมีแม่อยู่ <laughs> แม่ยังบินสะอยู่
โอ้
นะครับ ดำๆ เห็นบ่ นี่ นี่อยู่นี่
นะ นี่มันก็งามนี่
เออ
โอ้ ทั้งไปที่เดียวมันหักซ้ำ ยำเฮ็ดไว้ก็ได้
นี่เนาะครับผม ยังมีแม่อยู่ ถ้าลงได้อยู่ แม่ยังบินวนอยู่เนาะ
โอ้ย หักหมด ตัวได้ไปก็ได้
มีลูกอยู่พ่อ มีลูกอยู่ เบิ่งในกล้องยังเห็น เดี๋ยวเบิ่งในกล้องยังเห็นเนาะครับ ว่ามันเป็นขาวๆ อยู่
ขาวอยู่ แต่ว่ามันหาอาจมดอาจสิจ่อกินลูก ข้าอยู่เงียม
ครับ
ลงแค่บาด
ลงเทียบัดนี้ระวังจะแมวมันก็ว่าที ลงเทียบัดนี้ลงเทีย
โอ้มีอยู่ลี่
ยังหลายอยู่
โอ้มีแม่ดอกขึ้น
นี่เนาะโอ้
โอ้ยังตั้งสองถาด
<laughs> สองถาด
ออกไปข้างนอก ยังสิพาปั๊มต้นจิก ต้นเนี่ย นี่ก็หัวเสีย ตอนนี้
โอ้ มีอยู่หน่อยหนึ่ง
<laughs> ตัวกินจนพอแห้ง
กับซุ่มหนึ่งมันก็สิฟักไปแล้วเนาะเป็นตัว
เบิ่ง
เป็นตัวแก่ไปแล้ว
นั่งอยู่
ต่อหัวเสือ เดี๋ยวเด้อ
หมดตัวกินจนพอแห้ง
ครับ ตัวต่อหัวเสือ ตัวอ่อน อันนี้บ่มีเลย นี่เหลือหน่อยหนึงความกรอบ ตัวแก่มันบ่ นี่ตัวแก่มัน
มันแก่
นะครับกินสดๆก็ได้เด้อ แล้วหมดเขากิน
เก็บกินแน่นเลย
มึง
มากินเกินไปมันเกินรถ แห้งถึงมืดยีดโด
เนาะตัวมันกำลังจีแก่ หมุนมาหยังเดี๋ยวนี้ <laughs> เว้ย หมุนมาหยัง
นั่นมันกินเด้
โอ้มานี่ก็เลย
กินตัว
นี่เนาะครับผมมันแก่แล้ว
ถืออากาศบ่ทันโดนแสงก็บินได้
เราก็สิปล่อยมันไป
ท่านบินก็บินได้ หาเฮ็ดห้าง ปีนึงเฮ็ดอยู่มันเฮ็ดอยู่หั่นไหม วันยาม
ตัวนี้อ่อนอยู่
วันยามหน้าหนาวๆจังเห็นแต่มันห่างพ่อเจงล่ะ มันอยู่ฟ้ากันไปหั่น ต้นแดงน้อย
อันนี้เป็นดักแด้เนาะอันนึงเป็นตัวอ่อนแล้วนึงยังเป็น มันเป็นอันใด บักโต้ก็อยากนำ
กิน
เอ้
นี่จังสิมันกิน มันรู้จักคือหยังอะ
แซ่บบ่ โอ้ มันก็ดีแต่ว่าได้กินต่อ
รู้จักคือหยังอะ หม่องใดมีลูก
มาโต้
คาบเกือบคาบคือผู้ใดหม่องมันมีลูก กินหมด
นี่แหละครับ ถ่ายเบิ่งซุมนี่ล่ะมื้อนี้ <laughs> มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดนี่ล่ะ หาไม้เฮ็ดเถียงก่อน ครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผม ส่ำนี้ละ พอดีมาเห็นฮังที่มันเหลือ ส่วนที่มันเหลือ ต่อยลงมื้อนั้น ต่อยลงบ่หมด บ่เห็นหุง <laughs> ครับ คลิปนี้เนาะครับผม สวัสดีครับผม